สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเดือนเมษายนค่ะ มีดาวขยับย้ายทั้งหมด 3 ดวง ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ แล้วก็พระพฤหัส จุดเด่นอยู่ตรงที่พระพฤหัสนะคะ ที่เป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ตัวแทนของคุณงามความดีมีคุณธรรมค่ะ อานิสงส์จากดาวนะคะ จะช่วยประคับประคองให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาศัตรู คลิปนี้เราจะมองภาพรวมของดาวทั้งหมดในเดือนเมษายนกันค่ะ เริ่มกันที่ดาวเด่นของคุณกันก่อนเลยค่ะ วันที่ 19 เมษายนนะคะ ดาวพระพฤหัสขยับเข้าภพพันธุ ได้มาตรฐานดาวดีมากค่ะ เป็นทั้งราชาโชค องค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ อยู่ในบ้านของดาวอังคารนะคะ ที่เป็นคู่สมพลกัน กลุ่มร่วมกับดาว4ดวงค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีดาวคู่ศัตรูแวดล้อมอยู่นะคะ แต่ก็ดูจะไม่สำคัญไปเลยค่ะ ภายใน1ปีต่อจากนี้คุณมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยมากขึ้น คุณจะไม่ได้อยู่ติดที่ค่ะ ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้า ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ การเดินทางไปได้ทั้งใกล้แล้วก็ไกลนะคะ แล้วก็ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดก็ได้ค่ะ อาชีพการงานที่ส่งเสริมดาวในตำแหน่งนี้นะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินหรือว่ารถ งานผู้รับเหมา งานช่างไฟฟ้าประปา ขายเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน อาชีพที่เกี่ยวกับบ้านทุกอย่างค่ะ คุณจะมีการติดต่อกับสังคมที่หลากหลาย คุณจะได้ connection ต่อยอดสายงานใหม่ๆนะคะ ได้รับการสนับสนุนมีคนชี้แนะช่องทางการหารายได้เพิ่ม การติดต่อค้าขายกับบริษัทต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวจะดีค่ะ คุณอาจจะมีการวางแผนหรือว่าเตรียมงานอะไรอยู่แบบลับๆยังไม่ได้บอกใคร หรือไม่ก็เป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรบางอย่าง ท่านใดนะคะที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ ส่งใบสมัครไปแล้ว หลังวันที่ 19 เมษายนคุณมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับค่ะ ดาวศุกร์กลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรวันที่ 8 เมษายน อยู่ในภพปุตตะ กลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ แล้วก็ตีโกนถึงดาวพระเกตในภพสุภะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็กัมมะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ เน้นไปในเรื่องของอาชีพการงาน นี่คือคำจำกัดความของดาวในตำแหน่งนี้ เป็นเดือนแห่งไอเดียการมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีหลายสิ่งอย่างนะคะที่อยู่ในความคิดคุณเต็มไปหมด นั่นก็อยากทำ นี่ก็อยากทำ จะเริ่มอันไหนก่อนดี ใช้ความคิดส่วนใหญ่ไปกับเรื่องของการวางแผนงานค่ะ ความเป็นมฤตยูนะคะ เปรียบเหมือนกับว่าคุณยืนอยู่กลางสี่แยกอะค่ะ มีสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือว่าไปขวา มีความท้าทายใหม่ๆนะคะ และคุณก็จะมีความกล้าได้กล้าเสีย แค่ว่าทุกๆการตัดสินใจขอให้อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่คุณมีค่ะ มองให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแค่นั้นเลยค่ะ ดาวพระเกตที่ส่งกำลังถึงนะคะ คุณจะมีความแน่วแน่มุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีความสนใจในศาสนา ปรัชญา หรือว่าได้เข้าไปในสถานที่ที่ได้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าปฏิบัติให้มากขึ้น ยิ่งถ้าช่วงไหนนะคะที่เราความคิดเราฟุ้งมากๆ ทั้งจินตนาการกับโลกแห่งความเป็นจริงตีกันไปหมด การฝึกสมาธิช่วยได้ค่ะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องของการทำงาน การได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ได้ค่ะ การออกผลงานหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ เช่นถ้างานของคุณเป็นการให้บริการ จากที่มี3อย่างก็อาจจะเพิ่มบริการที่4 เคยต่อขนตาก็อาจจะเพิ่มบริการทำเล็บอะไรประมาณนี้ค่ะ มีการต่อยอดหรือว่าขยับขยายบางอย่างกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ปุตตะยังหมายถึงโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ คุณอาจจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่าง เช่นว่าคุณอยากจะได้ทำเลที่ตั้งขายของตรงนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ว่างสักที เดือนเมษายนนี้คุณจะได้ค่ะ ตัวอย่างที่ยกมานี้เป็นเพียงบางส่วนนะคะ คุณลองไปเทียบกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ว่ามีส่วนที่คุณต่อยอดขยับขยายหรือว่าโอกาสอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ปุตตะยังหมายถึงบุตรหลานบริวารลูกน้องค่ะ คนที่อายุน้อยกว่า ท่านใดที่มีบุตรหลานมาช่วยทำงานนะคะ คุณจะพึ่งพาได้ จะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ลูกน้องที่อายุน้อยกว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณได้พอสมควรค่ะในช่วงเวลานี้ ส่วนในด้านที่เสียนะคะ คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะกับทั้งการลงทุนทำอะไรใหม่ๆ หรือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกน้องนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ เพิ่มเติมให้ เพราะว่าเห็นว่าเกี่ยวกับดาวศุกร์ ท่านใดที่มีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ในพื้นดวงกำเนิด เฉพาะลัคนามังกรนะคะ อาชีพที่เหมาะกับคุณ งานที่เกี่ยวกับของสวยของงามค่ะ วงการบันเทิง เป็นงานที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอไม่ซ้ำซากจำเจ งานที่มีความท้าทายนะคะ แวดวงการกีฬาหรือว่าเป็นนักกีฬาอาชีพ งานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะพยายามที่จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในพื้นดวงกำเนิดมาสอดแทรกให้ความรู้นะคะ ดาวอาทิตย์ขยับเข้าภพพันธุ ครึ่งเดือนแรกเป็นมาตรฐานอุจจาวิลาส ครึ่งเดือนหลังเป็นอุด จัดว่าคุณภาพของดาวดีค่ะ แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าไม่ค่อยลงรอยกับดาวราหู แล้วก็อยู่ในบ้านของดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกัน เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินมรดกในครอบครัว แต่ก็แฝงไปด้วยความขัดแย้งตกลงกันไม่ได้ในกลุ่มพี่ๆน้องๆ มีฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ในครอบครัวนะคะ บ้านคุณก็อาจจะมีที่ทรุดโทรมที่ต้องซ่อมแซม หรือไม่รถก็ได้ค่ะ ที่จะต้องต่อประกันหรือไม่ก็ต้องซ่อมบำรุง แต่ด้วยอานิสงส์ของดาวพระพฤหัสนะคะ ที่จะย้ายเข้ามาวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป อะไรที่มันเป็นปัญหาความขัดแย้ง ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้ค่ะ ดาวอังคารและก็ดาวพุธสลับแลกเรือนกันระหว่างภพพันธุกับภพอลิ ดาวสองดวงนะคะแต่เกี่ยวข้องกับ4ภพเรือน ภพสุภะและก็ลาภะด้วย ดูคุณภาพของดาวกันก่อนค่ะ การสลับแลกเรือนมีข้อดีนะคะ จากที่เป็นดาวธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นอนุเกษตรหรือว่าเทียบเท่าเกษตร ดาวพุธเป็นองค์เกณฑ์ด้วยค่ะ แต่ก็จุดที่จะลดทอนคุณความดีของดาวลงได้บ้างก็อยู่ตรงที่ว่า ทั้งสองดวงนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรู แต่ก็ดูเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะ ที่เป็นเรื่องที่คุณรับมือได้ เพราะว่ามาตรฐานของดาวดี มีโอกาสได้ลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน หากมีการสูญเสียอะไรไปก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับคืนมา พวกทรัพย์สินที่ดินมรดก สำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความตั้งใจที่จะไปใช้ชีวิตในต่างแดน คุณมีโอกาสได้ไปค่ะ การทำธุรกิจการค้าติดต่อกับชาวต่างชาติจะดี โดยเฉพาะนะคะ ท่านใดที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน คุณจะได้พบช่องทางการหารายได้ที่ดีได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ถ้าคุณมีการแข่งขันต่อสู้ประมูลงานอะไรก็เช่นกันค่ะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในธุรกิจการค้าของคุณนะคะ ในส่วนที่คุณจะต้องตั้งรับหรือว่ารอบคอบก็คือ การทำเอกสารสำคัญสำคัญทุกอย่างค่ะ คุณต้องตรวจเช็คให้รอบคอบ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ บางท่านอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานนะคะ หรือไม่ก็มีเรื่องการเจ็บไข้ไม่สบายของญาติพี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณดาวเสาร์ ตัวตนของคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันหาทรัพย์หารายได้ค่ะ ลาภผลของคุณก็มาจากบ้าน ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับบ้านและก็คนในครอบครัว ลัคนามังกร อิทธิพลของดาวส่วนใหญ่ในเดือนนี้นะคะ อยู่ในภพพันธุ ซึ่งก็ไม่พ้นเรื่องของบ้านค่ะ ทิศทางโดยรวมส่งผลไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเสีย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการต้อนรับดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งส่งผลที่ดีมากกับพวกคุณ ได้มาตรฐานที่ดีแทบจะทุกหลักเกณฑ์เลยค่ะ และก็ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ